คุณผู้ชมคะโจทย์ใหญ่ด้านพลังงานที่รัฐให้ความสำคัญนะคะก็คือกระบวนการผลิตที่ต้องได้คุณภาพแล้วก็การขนส่งน้ำมันอย่างโปร่งใสด้วยแนวทางจะเป็นอย่างไรนั้นลงสนามข่าวนี้กับคุณธยพรคลองยุทธค่ะ
รถขนส่งน้ำมันคือส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนพลังงาน หน่วยลำเลียงที่ต้องถูกตรวจสอบแบบรัดกุม เพื่อขนถ่ายน้ำมันดิบจากแปลงสัมปทานไปสู่โรงกลั่นเพื่อแปรรูปเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง ต้นทางการผลิตก่อนเข้าสู่โรงกลั่น น้ำมันที่ได้จากหลุมผลิตปิโตรเลียม จะผ่านการแยกสถานะระหว่างน้ำมันดิบก๊าซและน้ำออกจากกัน โดยน้ำมันดิบที่ผ่านการแยกจะถูกนำไปเก็บไว้ยังถังกักเก็บเพื่อตรวจสอบปริมาณ ก่อนขนถ่ายลงรถขนส่งน้ำมันดิบ ซึ่งจะมีการควบคุมอย่างเข้มงวด ทั้งการบันทึกปริมาณน้ำมันดิบ การผนึกฝาถัง หรือซีลก่อนการขนส่ง หลังจากการโหลดน้ำมันดิบลงรถบรรทุกน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ค่ะก็จะทำการซีลฝาถังที่มีการระบุหมายเลขไว้อย่างชัดเจนแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการป้องกันนะคะ การลักลอบขนถ่ายน้ำมันระหว่างเส้นทางการขนส่งค่ะ ซีลเลยค่ะพี่ กระบวนการทำงานจะถูกบันทึกภาพด้วยกล้องวงจรปิด CCTV และรถขนส่งน้ำมันทุกคัน จะติดตั้งระบบ GPS ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถมองเห็นพิกัดของรถได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่รถขนส่งน้ำมันล้อหมุนออกจากสถานีผลิตปิโตรเลียม ตลอดเส้นทางขนส่งจนถึงปลายทางที่โรงกลั่น
เป็นไปได้ยากมากค่ะที่จะมีการลักลอบขนส่งน้ำมันดิบ เพราะว่าเรามีมาตรการการตรวจสอบอย่างเข้มงวด ตั้งแต่การจดบันทึกปริมาณ การซีลฝาถัง นอกจากนี้ก็ยังมีการตรวจสอบโดยระบบ GPS แล้วก็กล้องวงจรปิดที่ติดไปกับรถค่ะ ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่เรานะคะจะไม่ได้ ติดตามไปกับรถตลอดเวลา แต่เราก็สามารถตรวจสอบการขนส่งได้จากออฟฟิศโดยตรวจสอบผ่านระบบออนไลน์ โดยเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น GPS กล้องวงจรปิด ในส่วนนี้เราก็ ตรวจสอบจากที่ไหนก็ได้ค่ะ
การผลิตและขนส่งน้ำมันของไทยทุกขั้นตอนอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกฎหมาย เพื่อป้องกันการลักลอบขนถ่ายน้ำมันดิบผิดกฎหมาย การหนีภาษี และการปลอมปนน้ำมัน เพื่อความมั่นคงและสร้างเสถียรภาพด้านการผลิตปิโตรเลียมของประเทศนั่นเอง